สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับจะพา เพื่อนๆแฟนคลับทุกท่านนะครับ มาไหว้กราบขอพรเจ้าพ่อขุนตาลนะครับ จังหวัดลำปางลำพูนนะครับ มากันเลยนะครับ สำหรับบรรยากาศวันนี้นะครับ เป็นวันหยุดยาวนะครับ รถก็ผ่านไปผ่านมาเยอะเยอะเยอะพอได้นะครับ กล้องก็ ส่ายไปส่ายมานะครับ ตอนนี้ ได้ ไหว้เจ้าพ่อขุนตาลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็นั่งคุยกับคุณป้าคนหนึ่งครับกับลุงนะครับ เข้ามาขอกัน ส่วนตัวเลขนะครับ ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นั่นคือหมายเลข 374 นะครับ แล้วก็ ไปตรงกับหมายเลขของลุงกับป้านะครับ หมายเลขรถนะครับ ของลุงกับป้าโอ้สองคนดีใจมากเลย เพราะว่าลุงกับป้าตั้งใจมาขอเลขนี้เลยนะครับ ทำให้ลุงกับป้านะครับ ถึงกับแบบ อื้อหือทันทีเลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ เป็นแนวทางนะครับ ในการหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ 374 นะครับ 374 ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เพราะนี่คือเป็นการจุด ธูปเสี่ยงทายนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออัญเชิญบารมีหลวงพ่อรวยนะครับ รุ่นรวยพันล้านนะครับ จงบันดาลประทานพรให้เพื่อนๆทุกท่าน จงโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ